คนโชคดีเพียงหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ ที่จะเลื่อนมาเจอบุญนี้ เจอบุญนี้อธิษฐานจิตส่งบุญนี้ให้กับเทพเทวดาของคุณด้วยนะ ข้าพเจ้าและกัลยาณมิตรทั้งหลายได้ร่วมจิตร่วมใจกันปล่อยปลาหน้าเขียงให้รอดพ้นจากความตาย ขอบุญนี้จงสะท้อนย้อนกลับมาหาตัวข้าพเจ้าและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ขอให้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานหากไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด ขอคำว่าไม่มีไม่พอไม่รู้จงอย่าได้เกิดขึ้น ขอบุญนี้จงเป็นกุญแจไขทรัพย์ทรัพย์ใดก็แล้วแต่ที่ข้าพเจ้าและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ได้สั่งสมมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติจงมาปรากฏในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด ขอพญายมราชท้าวจัตุโลกบาลทั้งสี่สิริคุตอำมาตย์อินพรหมยมยักษ์คนทันนาคาแม่พระเพลิงแม่พระพราย แม่พระธรณีจงมาเป็นทิพยานในการทำบุญครั้งนี้ด้วย ขอให้น้องปลาอยู่รอดปลอดภัยตลอดชั่วอายุขัยของเขา อนุโมทนารับบุญนี้ด้วยการไลค์เมนแชร์ติดตาม save คลิปนี้ไว้ ขอให้บุญนี้จงสำเร็จกับคุณเปรียบ เหมือนคุณมากระทำบุญนี้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ สาธุ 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 ที่นี่เขตอภัยทานวัดยางจ้า ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะ ขอให้น้องปลาอยู่รอดปลอดภัยตลอดชั่วอายุขัยของเขานะคะ ไลค์เมนแชร์ติดตาม save คลิปนี้ไว้ขอให้สำเร็จจ้า รวยๆ นะคะ